ในคืนโชคชะตาครั้งนั้น เธอพบกับเขาประธานหนุ่มผู้มั่งคั่งในที่สุดแต่เธอไม่รู้เลยว่า เธอได้ขโมยหัวใจของเขาไปตลอดกาล จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอตัดสินใจหนีแต่ทิ้งรอยประทับไว้ในหัวใจของเขา ความรักที่ไม่คาดคิดกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองคน คุณจะทำอย่างไรเมื่อหัวใจของคุณไม่ได้เป็นของคุณอีกต่อไป อย่าพลาดเพราะทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในตอนท้ายที่คุณไม่เคยคาดคิด คลิกเพื่อดูเรื่องราวสุดสะเทือนใจนี้จนจบในคืนโชคชะตาครั้งนั้นเธอเดินไปตามถนนที่เงียบสงัด ไฟจากหลอดไฟสีเหลืองส่องแสงสะท้อนกับน้ำที่ขังอยู่ตามพื้นถนน อากาศเย็นและสดชื่นราวกับทุกอย่างกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะเจอกับเขาในที่แห่งนี้ ประธานหนุ่มผู้มั่งคั่งยืนอยู่ข้างๆหน้าตาคมเข้ม ดวงตาของเขาส่องประกายไม่เหมือนใคร ดึงดูดให้เธอไม่สามารถละสายตาจากเขาได้ เสียงเท้าของเขาดังกระทบพื้นเบาๆ เสียงลมหายใจของเขากระซิบอยู่ในอากาศ เหมือนเขากำลังรอให้เธอถามอะไรบางอย่าง แต่เธอกลับไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เขามองเธอด้วยความสนใจ และเธอก็รู้สึกถึงความไม่สบายใจในตัวเอง เหมือนถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลา ไม่ทันจะรู้ตัว เธอเดินออกจากที่นั่นไป เธอคิดว่าเธอหนีไปจากสถานการณ์นั้นแล้ว แต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจควบคุม ราวกับว่าเธอได้ขโมยบางสิ่งบางอย่างไป และมันคือหัวใจของเขาที่เธอไม่ทันรู้ตัว ที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากการจ้องมองของเขาได้ เธอหนีไปไกลแค่ไหนก็ยังรู้สึกถึงการจับจ้อง เหมือนเขากำลังตามเธออยู่ทุกที่ บางครั้งเธอคิดว่าหัวใจของเขาติดตามเธอไปทุกย่างก้าว ในที่สุดเธอก็พบว่ามันไม่สามารถหนีจากความรู้สึกนี้ได้ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอ และตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกถึงการสูญเสียที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่เขาที่เป็นผู้ตามเธอ แต่เธอก็ได้ขโมยหัวใจของเขาไปตลอดกาล โดยไม่ทันรู้ตัวตอนนี้เธอไม่สามารถหาทางกลับไปได้ เหมือนเขากำลังอยู่ในทุกๆที่ที่เธอไป เสียงของเขาก้องอยู่ในหูเธอแม้จะไม่มีคำพูดใดๆ เธอรู้สึกเหมือนเขาอยู่ใกล้ๆทุกวินาที แม้ว่าเธอจะพยายามหลีกหนีจากความรู้สึกนี้ แต่หัวใจของเธอกลับเรียกร้องให้เธอกลับไปหาความจริง ในขณะที่เธอยืนอยู่ที่ริมหน้าต่างห้อง มองออกไปยังเมืองที่เงียบสงัด เธอกลับเห็นภาพของเขาในเงามืด ดวงตาของเขายังคงจับจ้องมาที่เธอ ความรู้สึกนั้นยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่แค่ความคิดแต่เป็นความต้องการที่เธอไม่สามารถหลบหลีกได้ เธอเริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นโชคชะตาที่ทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ มือของเธอกำลังสั่นระริกเมื่อคิดถึงเขา และเมื่อมองไปที่โทรศัพท์มือถือเธอพบว่าเขาส่งข้อความมา แค่ไม่กี่คำสั้นๆแต่กลับทำให้หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้น คุณหนีไม่ได้หรอก เพียงแค่ข้อความนี้ก็ทำให้เธอรู้สึกถึงการถูกดึงกลับไป กลับไปสู่เขาที่เป็นทั้งความหวังและความกลัวในเวลาเดียวกัน เธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร แต่ในใจของเธอรู้ดีว่าการหลีกหนีคงไม่ช่วยอะไร มันคงถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกนี้ ที่เธอไม่อาจปฏิเสธในขณะที่เธอยังคงมองข้อความนั้นไม่สามารถขยับมือไปจากโทรศัพท์ได้ ความรู้สึกของการถูกดึงดูดกลับไปยังที่ที่เธอพยายามหลีกหนีจากมัน มันเหมือนกับการผจญภัยที่ไม่มีทางกลับ มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะเสียตัวตนไปตลอดกาล เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู การหายใจของเธอแผ่วเบาทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ค้างคา เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่สามารถขัดขืนได้ เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้และเดินไปที่ประตู ท่ามกลางความเงียบของห้องนั้น เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกถึงความกลัวและความอยากรู้อยากอยากเห็นในเวลาเดียวกัน เหมือนโลกทั้งใบกำลังรอคำตอบจากเธอ มือของเธอจับที่ลูกบิดประตู แต่เมื่อเธอหมุนลูกบิดและเปิดประตูออกไป เธอกลับพบกับอากาศที่เต็มไปด้วยความเย็น และเงามืดที่เริ่มเข้ามาใกล้ตัวเธอ เธอหันกลับไปและพบว่าเขายืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่แค่ในข้อความแต่มาในชีวิตจริง ดวงตาของเขายังคงแวววาวอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มันเต็มไปด้วยความลึกลับและความจริงที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เธอหนีไม่ได้หรอก เขาพูดออกมาเสียงเบา แต่คำพูดนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ในที่นั้น ไม่มีทางหนีไม่มีทางกลับไปอีกต่อไป เธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่คำพูดกลับหายไปในลำคอ เหมือนทุกอย่างกลายเป็นความเงียบ ทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มหมุนรอบดวงตาของเขา เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอ ร่างกายของเธอสั่นแต่ไม่สามารถถอยกลับไปได้ เธอรู้สึกถึงการจับจ้องที่ไม่อาจหลบเลี่ยง มันไม่ใช่แค่การจ้องมองจากเขา แต่มันคือการจับจ้องที่ทำให้เธอรู้สึกถึงการสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เธอกลับมองเขาในความเงียบ เพียงแค่เงียบๆด้วยหัวใจที่เต้นเร็ว มันไม่ใช่แค่ความรักหรือความต้องการ มันคือความรู้สึกที่ถูกกักขังไว้ในตัวเธอ เธอไม่สามารถหยุดมันได้ ในที่สุดเขาก็ยื่นมือออกมา ไม่พูดอะไร แต่ทุกสิ่งทุกอย่างกลับตกอยู่ในความรู้สึกที่ไม่อาจบรรยาย เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหนีจากความจริงนี้ได้ ความจริงที่ว่าเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเธอไปแล้ว และเธอก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากมันได้ เธอได้ขโมยหัวใจของเขาไปตลอดกาล มือของเขาเอื้อมมาใกล้ เธอสามารถรู้สึกถึงลมหายใจของเขาที่อุ่นร้อน ความเย็นของอากาศรอบตัวกลับไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกเย็นชา แต่กลับทำให้ร่างกายของเธอสั่นระริกไปทั้งตัว เขาค่อยๆวางมือของเขาบนมือของเธอ มันเหมือนกับการปลดปล่อยแรงกดดันที่เธอรู้สึกมาตลอด แต่ในขณะเดียวกันมันก็เหมือนกับการเพิ่มภาระให้กับหัวใจของเธอ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองถูกตรึงไว้ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เหมือนเวลาได้หยุดหมุนไปแล้ว ทุกอย่างรอบตัวเธอกลายเป็นภาพเบลอ เพียงแค่เขากับเธอในห้องนี้ ดวงตาของเขาจ้องมาที่เธอด้วยความรู้สึกที่ลึกลับ มันไม่ใช่แค่ความปรารถนาหรือความรัก มันคือบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าที่เธอเคยคิด เธอคิดว่าเธอหนีไปได้แล้วหรือ เขาพูดเสียงเบา แต่คำพูดนั้นกลับกระทบใจเธอแรงขึ้น มันทำให้เธอรู้สึกถึงการกลับมาของความจริงที่เธอพยายามหลบหลีกมาตลอด เธอไม่สามารถตอบอะไรได้ เพียงแค่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ทุกอย่างที่เคยเป็นของเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขาไปแล้ว และตอนนี้มันเหมือนกับการเดินเข้าไปในทางตันที่เธอไม่สามารถกลับจากมันได้ เธอกลับรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่สามารถหยุดยั้ง เหมือนหัวใจของเธอกำลังจะหลุดออกจากตัว และเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเธอไม่สามารถหนีจากเขาไปได้ เพราะเขาได้กลายเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเธอไปแล้ว ไม่ว่าหัวใจเธอจะสับสนเพียงใด ไม่ว่าเธอจะพยายามหลีกเลี่ยงมันแค่ไหน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างกลับชัดเจนขึ้นในตอนนี้ เขาคือคำตอบของเธอ และเธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเขาไปตลอดกาล เธอเริ่มเห็นความอ่อนโยนในดวงตาของเขา มันไม่ใช่แค่ความลึกลับหรือความท้าทาย แต่มันคือความเข้าใจที่ไม่มีคำพูดใดๆสามารถอธิบายได้ เธอรู้ว่าไม่ว่าเธอจะทำอะไร เธอก็จะไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมได้ ทุกก้าวของเธอในตอนนี้นำไปสู่เขา ทุกๆความคิดทุกๆความรู้สึก มันหมุนรอบตัวเขาและเธอ และในที่สุดทั้งคู่ก็รู้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถแยกจากกันได้อีกต่อไป เขายิ้มให้เธอด้วยความอบอุ่น ไม่พูดอะไร แต่แววตาของเขากลับบอกว่าเธอเป็นที่หนึ่งในใจเขา และมันทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่เคยหลีกหนีจากโชคชะตาที่แท้จริง มันคือการเดินตามเส้นทางที่ไม่อาจย้อนกลับ และตอนนี้เธอได้ขโมยหัวใจของเขาไปตลอดกาล เธอยืนนิ่งในความเงียบ หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างรอบตัวเริ่มเบลอและหายไป ทุกการเคลื่อนไหวทุกความคิด กลายเป็นเพียงการตอบสนองต่อเขา เขายังคงมองเธออย่างอ่อนโยน แต่มันกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปในบางสิ่งที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ เหมือนกับการเดินลึกลงไปในความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ต้องกลัว เขาพูดเบาๆ คำพูดนั้นกลับไม่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจ แต่กลับทำให้หัวใจของเธอหล่นลงไปในท้อง เหมือนเขารู้ดีว่าเธอกำลังกลัวอะไร แต่เขาก็พร้อมจะอยู่ข้างๆเธอในทุกๆทาง เธอเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นที่มาจากการสัมผัสของเขา แต่ความอบอุ่นนั้นกลับไม่ทำให้เธอรู้สึกสบาย มันเหมือนการสัมผัสที่ลึกซึ้งกว่าใครๆเคยทำให้เธอรู้สึก เหมือนเขากำลังมองเห็นสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นในตัวเอง ทุกคำพูดของเขาดูเหมือนจะบีบคั้นหัวใจเธอ ทำให้เธอรู้สึกถึงความรู้สึกที่ยังไม่เคยเผชิญมาก่อน ความรู้สึกที่หนักหน่วงและรุนแรง เธอไม่รู้ว่าเธอจะรับมันได้หรือไม่ แต่ในที่สุดเธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถปฏิเสธได้ เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเธอไปแล้ว เธอไม่สามารถถอนตัวออกจากมันได้ และความรู้สึกนั้นก็ยิ่งชัดเจนขึ้นในใจของเธอ ทุกความคิดที่เคยสับสนตอนนี้กลับมีความชัดเจน เธอเข้าใจแล้วว่าไม่ใช่แค่เขาที่รอเธอ แต่มันคือโชคชะตาที่กำหนดให้พวกเขามาพบกัน และตอนนี้เธอรู้ว่าคำตอบทุกอย่างอยู่ในมือของเขา เธอได้ขโมยหัวใจของเขาไปตลอดกาล เขาก้าวเข้ามาใกล้เธออีกก้าวหนึ่ง ทุกอย่างเงียบสงัดรอบตัวพวกเขา เพียงแต่เสียงหัวใจที่เต้นเร็วจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เขาหยุดตรงหน้าเธอ มองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลึกซึ้ง และเธอรู้ว่าเขากำลังมองเห็นเธออย่างที่เธอไม่เคยเห็นตัวเอง เธอไม่ต้องหนีจากตัวเองอีกแล้ว เขาพูดเสียงเบา คำพูดนั้นก้องอยู่ในหัวเธอ เหมือนเสียงที่มาจากส่วนลึกในใจ มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนการเดินทางที่ยาวนานมาถึงจุดสิ้นสุด และตอนนี้เธอก็รู้ดีว่าไม่มีทางที่จะย้อนกลับ เขายื่นมือออกมาอีกครั้ง ไม่ใช่แค่เพื่อสัมผัส แต่เพื่อเชื่อมโยงอะไรบางอย่างที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ มือของเขาจับมือเธออย่างมั่นคง เหมือนเขาเองก็ไม่สามารถปล่อยเธอไปได้เช่นกัน เธอไม่เคยคิดว่าการมีใครสักคนในชีวิตจะทำให้เธอรู้สึกทั้งแข็งแกร่งและอ่อนแอในเวลาเดียวกัน มันเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาด ที่ไม่สามารถควบคุมได้ เหมือนทุกส่วนในร่างกายของเธอถูกดึงดูดไปยังเขา เหมือนหัวใจของเธอเพิ่งจะรู้สึกถึงการมีชีวิตอีกครั้ง เธอได้ขโมยหัวใจของฉันไปแล้ว เขาพูดอีกครั้ง คำพูดนั้นทำให้เธอต้องหยุดหายใจ มันเหมือนคำยืนยันของสิ่งที่เธอได้ทำ สิ่งที่เธอไม่ทันรู้ตัว และมันทำให้เธอรู้สึกถึงความหนักหน่วงในหัวใจ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่าเธอไม่เสียใจ เธอไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกนี้ได้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ และตอนนี้เธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไปแล้ว ทุกอย่างที่เคยสับสนตอนนี้กลับกลายเป็นความชัดเจน เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอและเขาจะต้องเผชิญหน้ากับมันด้วยกัน และไม่มีทางที่พวกเขาจะหลีกเลี่ยงโชคชะตาที่ได้พาพวกเขามาพบกัน ฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะพบใครที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ เขาพูดอีกครั้ง เสียงของเขาดูอ่อนลง เหมือนเป็นการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา เธอจ้องตาของเขา รู้ว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกัน และในตอนนั้นเอง เธอเริ่มเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่าหัวใจของเธอจะไม่สามารถหลุดจากการจับจ้องของเขาได้ และในทางกลับกันเขาก็ไม่สามารถหลุดจากเธอไปได้ ทั้งสองยืนอยู่ในเงียบ เพียงแค่สายตาที่ติดต่อกัน เธอรู้ว่าเธอไม่ได้ขโมยหัวใจของเขาแค่เพียงครั้งเดียว แต่เป็นการกระทำที่ทำให้หัวใจของเขาต้องติดอยู่กับเธอไปตลอดกาล ในความเงียบสงัดนั้น เธอเริ่มสัมผัสถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากการสัมผัสของเขา มันไม่ใช่แค่ความอบอุ่นจากร่างกาย แต่มันคือความรู้สึกที่แผ่กระจายไปถึงหัวใจของเธอ ทำให้เธอรู้สึกถึงความปลอดภัยและความเชื่อมโยงที่ไม่อาจอธิบายได้ เธอจ้องมองเขาอย่างไม่สามารถละสายตา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหมาย เหมือนคำพูดที่เขาพูดก่อนหน้านี้ยังคงสะท้อนในหูเธอ ว่าเธอไม่ต้องหนีจากตัวเองอีกแล้ว มันเหมือนการปลดปล่อยทุกอย่างที่เคยถูกกักขังในใจของเธอ เธอเริ่มรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เคยสับสนในชีวิตกลับกลายเป็นเรื่องที่ง่ายดาย เหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุนเมื่อเขาอยู่ตรงหน้า มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกของการรัก แต่มันคือการยอมรับในตัวเองและคนอื่นอย่างแท้จริง มือของเขายังคงจับมือเธอ ไม่ปล่อย เหมือนเขากำลังบอกเธอว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะอยู่ข้างๆ เธอเริ่มรู้ว่าไม่ว่าความท้าทายในชีวิตจะมากมายเพียงใด ทั้งสองคนนี้จะเดินเคียงข้างกันไป เธอไม่ต้องกลัวแล้ว เขาพูดอีกครั้ง ครั้งนี้เสียงของเขากระทบกับหัวใจเธออย่างลึกซึ้ง มันเหมือนคำพูดนั้นจะค่อยๆลบล้างความกลัวในตัวเธอ และเติมเต็มด้วยความมั่นคงที่เธอไม่เคยรู้จัก เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ แต่ความรู้สึกที่อัดแน่นอยู่ในใจของเธอ มันทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่ต้องการอะไรอีก เธอไม่ต้องการสิ่งอื่นนอกจากเขา เพราะตอนนี้เขาคือทุกสิ่งทุกอย่าง และในขณะที่เธอกำลังหลงลืมเวลารอบตัว เธอกลับได้ยินเสียงลมหายใจของเขา มันเหมือนกับการบอกลาทีละนิด เหมือนคำมั่นสัญญาที่เขาจะอยู่กับเธอไปตลอด เธอไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เมื่อเขาก้มลงและกระซิบข้างหูเธอ เธอได้ขโมยหัวใจของฉันไปตลอดกาล คำพูดนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนเขาได้ทำลายกำแพงที่เธอสร้างขึ้น กำแพงที่เคยป้องกันเธอจากความเจ็บปวด ตอนนี้มันพังทลายไปหมดแล้ว เธอไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อีกต่อไป ทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องจริงในขณะนั้น และเธอรู้ว่าเธอจะไม่สามารถหลุดออกจากสิ่งนี้ได้ มันเป็นความรักที่ไม่อาจย้อนกลับ มันคือความผูกพันที่เธอไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ เธอได้ขโมยหัวใจของเขาไปตลอดกาล ในขณะที่เขายังคงยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งไปทุกขณะ เสียงลมหายใจของเขาดังก้องในหู แต่กลับไม่ทำให้เธอกลัว มันกลับทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ความเงียบระหว่างพวกเขาเต็มไปด้วยความหมาย เธอไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เพียงแค่ยืนอยู่ในนั้น จับมือเขาแน่น เหมือนกับว่าทุกสิ่งที่เธอเคยค้นหามาตลอดชีวิต อยู่ตรงหน้าเธอแล้ว เราจะเดินไปด้วยกัน เขาพูดอีกครั้ง คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเธอกระตุก มันเหมือนคำสัญญา ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากเขา แต่ในตอนนี้เธอรู้ว่ามันเป็นคำสัญญาที่เธอเต็มใจรับ เขาก้มลงไปใกล้ ลมหายใจของเขาปะทะกับผิวหนังของเธอ ทำให้เธอรู้สึกถึงการสัมผัสที่ลึกซึ้ง และในขณะที่เขายิ้มให้เธอ เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างจะเป็นไปตามเส้นทางที่พวกเขากำหนด เธอเริ่มรู้สึกถึงการปลดปล่อยจากความกลัวทั้งหมด ทุกความสงสัยในหัวใจของเธอถูกคลี่คลายออก เหมือนความมืดที่เคยปกคลุมชีวิตเธอถูกแสงสว่างของเขาขับไล่ออกไป เธอไม่เคยคิดว่าเธอจะพบสิ่งนี้ในชีวิต ความรักที่ลึกซึ้งและมั่นคง ซึ่งเธอไม่เคยคาดหวังว่าจะได้รับ และในขณะที่เขายืนอยู่ข้างเธอ เธอไม่สามารถหลบหลีกจากความรู้สึกนี้ได้ มันคือความรักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อใจ และเธอรู้ว่าเธอจะไม่สามารถหนีจากมันได้ เพราะมันคือสิ่งที่เธอต้องการที่สุด มือของเขายังคงจับมือเธอ ทั้งคู่ยืนอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบาย เขาได้กลายเป็นทุกอย่างสำหรับเธอ และเธอก็กลายเป็นทุกสิ่งสำหรับเขา พวกเขาทั้งสองเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน และไม่มีอะไรที่จะทำให้พวกเขาแยกจากกันได้ เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิม เพราะเขาได้ขโมยหัวใจของเธอไปตลอดกาล และเธอก็ขโมยหัวใจของเขาไปแล้วเช่นกัน มันคือการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นที่ไม่มีที่สิ้นสุด และความรักที่ไม่สามารถยุติลงได้ในขณะที่เขาจับมือเธอแน่นขึ้น เธอรู้สึกถึงความมั่นคงที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทุกคำพูดของเขากลายเป็นคำมั่นสัญญาที่เธอไม่สามารถปฏิเสธ มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งในชีวิตของเธอกำลังเริ่มต้นใหม่ และไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งได้ ร่างกายของเธอรู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง หัวใจของเธอกับเขาเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน มันเหมือนทุกๆสิ่งรอบตัวเธอหายไป เหลือเพียงแค่เขาและเธอในโลกนี้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความรักและความเชื่อใจ เราไม่มีอะไรจะสูญเสียแล้ว เขาพูดเสียงนุ่ม คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนเขารู้ความรู้สึกของเธอทั้งหมด เหมือนเขากำลังอ่านใจเธอได้อย่างแม่นยำ มันทำให้เธอรู้สึกถึงความเข้าใจที่ไม่อาจอธิบาย ความเข้าใจที่เกินคำพูด เธอหันไปมองเขา ดวงตาของเขาลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความมั่นใจ และในที่สุดเธอก็รู้ว่าหัวใจของเขากำลังบอกเธอว่าเขาจะไม่ไปไหน ไม่ว่าโลกจะเป็นอย่างไร พวกเขาจะเดินไปด้วยกัน ทุกสิ่งที่เธอเคยกลัวกลับหายไป เหมือนกับว่าเขาคือที่พึ่งเดียวที่เธอต้องการ ทุกสิ่งที่เคยสร้างความสงสัยในใจเธอกลับกลายเป็นสิ่งที่หายไป มันคือการยอมรับ การยอมรับในความรักที่ทั้งสองคนมีต่อกัน เธอไม่จำเป็นต้องหาคำตอบจากโลกภายนอกอีกต่อไป เพราะคำตอบทุกอย่างอยู่ในตัวเขาแล้ว เขาคือบ้านของเธอ และตอนนี้เธอก็รู้ว่าเขาจะเป็นบ้านของเธอตลอดไป ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่สามารถพรากพวกเขาจากกันได้ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคหรือความท้าทายในอนาคต พวกเขาจะเผชิญมันไปด้วยกัน และหัวใจของเธอรู้ดีว่าเธอจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป เราจะทำทุกอย่างไปด้วยกัน เขาพูด และในขณะนั้นเองเธอก็รู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ มันเป็นการเริ่มต้นที่ไม่มีทางกลับหลัง มันคือความรักที่เต็มไปด้วยความมั่นคงและความหวัง เธอกอดเขาอย่างแน่น ไม่ต้องพูดอะไร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้ถูกพูดไปหมดแล้ว และทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการคือกันและกัน จากนี้ไปพวกเขาจะไม่แยกจากกัน เพราะเธอได้ขโมยหัวใจของเขาไปตลอดกาล และเขาก็ขโมยหัวใจของเธอไปเช่นกัน ในอ้อมกอดนั้นทุกอย่างรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เธอรู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างทั้งสอง เหมือนโลกภายนอกหยุดหมุน ไม่มีอะไรที่สำคัญอีกแล้ว นอกจากการมีเขาอยู่ข้างๆ เธอกอดเขาแน่นขึ้นเหมือนกลัวว่าเขาจะหายไป แต่เขากลับกอดเธอด้วยความมั่นคง เหมือนกับการยืนยันว่าไม่มีอะไรที่สามารถทำให้พวกเขาห่างกัน ในทุกสัมผัสของเขาเธอรู้สึกถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไข มันเป็นความรักที่ไม่มีวันหมดลง เธอไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว เขากระซิบข้างหูเธอ เสียงของเขาดูมั่นใจ ทำให้หัวใจของเธอรู้สึกเบาและเต็มไปด้วยความสบายใจ มันเหมือนกับคำสัญญาที่เขาจะไม่ปล่อยเธอไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรในอนาคต แต่ในขณะนี้เธอรู้ว่าเธอได้พบกับสิ่งที่เธอค้นหามานาน ไม่ใช่แค่ความรัก แต่เป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และการมีเขาคือสิ่งที่เธอต้องการในชีวิต เขายิ้มให้เธออย่างอบอุ่น ดวงตาของเขาบอกทุกสิ่งที่เธอจำเป็นต้องรู้ ไม่ต้องมีคำพูด เพราะทุกความรู้สึกของเขาถูกถ่ายทอดด้วยการมองตา เธอเริ่มรู้สึกว่าในที่สุดเธอก็พบที่ที่เธออยากจะอยู่ มันไม่ใช่ที่ไหนไกล มันคือที่ที่มีเขาอยู่ และตอนนี้เธอรู้ว่าเธอไม่ต้องการสิ่งอื่นอีก เธอไม่ต้องกังวลว่าเธอจะสูญเสียอะไร เพราะทุกสิ่งที่เธอเคยต้องการ ตอนนี้มันอยู่ในมือของเธอแล้ว และหัวใจของเธอก็รู้ดีว่าเธอจะไม่มีวันปล่อยมันไป ทั้งสองยืนอยู่ในความเงียบ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไร เพราะในขณะที่พวกเขายืนอยู่ตรงนั้น พวกเขารู้ดีว่าไม่มีอะไรที่สามารถแยกพวกเขาออกจากกันได้ เธอได้ขโมยหัวใจของเขาไปแล้ว และเขาก็ขโมยหัวใจของเธอไปเช่นกัน มันคือการเริ่มต้นใหม่ การเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด และการรักที่ไม่มีวันจบสิ้นเวลาผ่านไปช้าๆ เหมือนกับว่าโลกทั้งโลกหยุดหมุน เพื่อให้พวกเขามีช่วงเวลานี้ ในแต่ละวันที่พวกเขาใช้ร่วมกันทุกๆก้าวที่เดินไปข้างหน้า มันเต็มไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต พวกเขาก็รู้ดีว่าไม่มีอะไรจะทำให้พวกเขาห่างกันได้อีก และในขณะที่พวกเขายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ มือของเขายังคงจับมือเธอแน่น เหมือนเป็นการยืนยันว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาจะเดินไปด้วยกัน เราจะทำให้ทุกวันมีความหมาย เขาพูดเบาๆ เธอยิ้มอย่างอบอุ่น คำพูดนั้นไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายเพิ่มเติม มันเต็มไปด้วยความจริงใจและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข พวกเขามองไปข้างหน้า โลกกว้างใหญ่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ตอนนี้เธอรู้ว่าเธอพร้อมที่จะเผชิญกับมัน เพราะเธอมีเขาอยู่ข้างๆ และเขาก็พร้อมที่จะเคียงข้างเธอในทุกย่างก้าวของชีวิต ความรักของพวกเขาไม่ใช่แค่การพบเจอ แต่มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุด การเดินทางที่เต็มไปด้วยความเชื่อใจและการเข้าใจซึ่งกันและกัน และในที่สุดพวกเขารู้ว่าไม่มีอะไรที่สามารถแยกพวกเขาออกจากกันได้ เพราะหัวใจของพวกเขาต่างก็อยู่ในมือของกันและกัน และมันจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป พวกเขามองไปที่อนาคตด้วยรอยยิ้ม พร้อมที่จะเดินทางร่วมกัน เพราะพวกเขารู้ว่าในที่สุด การขโมยหัวใจครั้งนี้ ได้กลายเป็นเรื่องที่สวยงามที่สุดในชีวิตของพวกเขา และไม่มีอะไรที่สามารถทำให้มันหายไปได้ จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของชีวิต